ทำอะไรน้อง ทำอะไรน้องหนู ไม่ทำน้องยังไม่รู้จักทำหรอก
นี่นะเขาไม่เอาหรอ
ไหนน้องทำยังไง พาน้องทำยังไง อันนี้ชุดนี้ชุดใคร น้องใส่ชุดใคร น้องไม่น่าใส่ชุดใคร พี่เลียว น้องใส่ชุดใคร กางเกงใคร กางเกงใครคะ มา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  เยอะ